สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมา เปิดกล่องนะครับตัวสวิตช์ Aruba 1830 นะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็น layer 2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะมี 24 พอร์ตนะครับ แล้วก็มี ตัว SFP นะครับจำนวน 2 ช่อง นะครับตัวนี้ เราก็ตัว Aruba 1830 นะครับที่เป็น Instant On รองรับนะครับแอปพลิเคชันบน mobile นะครับ Instant On นะครับเพื่อบริหารจัดการตัวสวิตช์นะครับแล้วก็ตัว Access Point ของแบรนด์ Aruba นะครับตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นที่เสียบตัวไฟ นะครับ หน้าตานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาให้ ก็จะเป็นสาย มีสาย AC 1 เส้นนะครับ แล้วก็ นี่นะครับรุ่นใหม่ที่เป็น Instant On นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว QR code นะครับสแกนเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้ง iOS และ Android นะครับตัวนี้ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้ ในกล่อง ก็จะมี น็อต นะครับแล้วก็หูยึดกับตู้แหลกนะครับ ส่วนประกอบของตัว Instant 1830 หรือ 2 Aruba นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่รองรับ Cloud นะครับแล้วก็ manage ผ่านแอปพลิเคชัน Instant On ของ Aruba ได้เลย นะครับตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง Sales ITK Connecting ได้นะครับสวัสดีครับ